โอ้ขันสวด ออกกำลังกายไก่ออกกำลังกายไก่ยามเช้า ไก่บ่เคยจับ แหเป็นแห วันนี้พาพาเยียมาออกกำลังกาย บ่มีเนื้อไก่ ขายังขาว แหเป็นแห ฝนดีเนาะปีนี้
ตกเดือนนี้ธรรมดามันเดือน
ที่จริง ถ้า อันนี้เลี้ยงได้เลยได้นี่เก้าเดือนกว่าแล้วได้ไก่ตัวนี้เก้าเดือนสิบเดือนแล้ว <laughs> ว่าคือคอตกแบบนี้ โอ้ในหัวบ่อยู่มันนี่ ยังบ่สู้ไก่แม่นะไก่แปดเก้าเดือน
ลูกค้าง ค้างมันไว้นะ
แจ้ก็บ่สู้เด้ แจ้ แจ้คู่ตัวนั้นก็บ่สู้
ค้างมันลูบหนาลูบตามันบ่ให้ออกไป
พาเยียมาออกกำลังกายได้มื้อนี้ แปดเก้าเดือน นี่ต่อยังตุ่มๆ ลูก ลูกจักสิแม่นจักโตจักโตตัวผู้ เบิ่งอย่างหนึ่งคือตัวแม่เบิ่งอย่างหนึ่งคือตัวผู้ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมีมีสองโต ชุดน้อย เหียนเบิดละปีก แต่ว่าเพิ่นตัดบ่จักแต่ยังน้อย
ตัดให้ยาวแล้วไก่
หึ
ตัดให้ยาวแล้วไก่ให้มันถ่ายออกใหม่ บ่ค่อยตัดบ่คือโตไก่ ขึ้นข้างหน้าตัดบ่คือโตไก่ ติดตัดมันแฮ่งหนากว่าเก่าแล้วไก่มันขึ้นมาใหม่แฮ่งหนากว่าเก่า ถ้าตัดช่วงประมาณแปดเก้าไอ้สามเดือนสี่เดือนมันบ่ค่อยอันนั้นมันเป็นอันนี้เด้อ
อืม
มันสีขาวอย่างเงี้ย
ต้องให้เนื้อดีๆแท้เจียนี่ พวกนั้นก็บ่ได้โทรมาเนาะ
ฮะ
พวกนั้นก็บ่ได้โทรมา
ฮะ
ว่าพวก พัทลุงพวกอันนั้น
บ่
บ่มีเนาะ จักเป็นได้ได้ไก่โกเขียด
ว่าลุงน้อยออกมาหาว่าชนะฮะ
อืม มันบอกเขาบอกกันนะ น้ำบ่ไปน้ำสนะโลดเนาะ
อืม
คอยังบางบางอัน
ยิ่งลักษณะอันนี้นะ
มาก็เห็นแล้วให้ข้าวแล้วมาก็เนาะ
อืม
แว่อยู่แล้วมาหั่น เยียนี่ขนแลบเขาน้ำยาก
ว่าสิเอาไปทิ่มนะบาดนี้
โอ้ถังนี่มาแต่ไสนี่
ไปส่งของหลานคุ้มทรัพย์เมื่อวาน
ให้เด้อจักสองใบ
บักหลาย บ่ได้อึด ว่าอันนั้นอยู่ ให้เราเอามาให้เป็นโหลไปทางตั้งกองเละ เห็นว่ามีถามว่าอยากได้ก็เลยว่าเอามาปาไว้
นะถือมือเทของจากใบหนึ่ง
อืม
ปาดถังปาดแกลลอนอู้หนัก
นี่ว่าลองเอามาเบิ่ง
มันมีกระขุอยู่แต่กระขุก็มีแต่ว่า มันเทบ่ม่วนขุมันน้อย อ่ะนมไก่ยามเช้ายามสวยเนาะ ทักทายสำบายดีเด้อ ทักทายสำบายดียามเช้าวันอาทิตย์เนาะวันหยุดสุดสัปดาห์มื้อนี้ฝนบ่ตกเด้อทุกท่าน ปกติฝนตกเนาะวันเฮ็ดงานฝนตก วันหยุดงานบ่มีฝน ออกมาหานวมไก่เล่น
เอา ว่าอันนั้นเอาน่วมไว้ป้าไว้ลุมว่าซั่น
มื้อนี้พาเหยียมามื้อนี้
ไปใส่เลยนะ